<laughs>
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ครับกำลังตัดโครงเสาอยู่ครับ ครับเลเซอร์มีกระติกน้ำด้วยครับ
ครับ
นี่ครับกำลังไปแล้วครับ
อันนี้ทำเสาหล่อครับทำเสาหล่อทำเสาหล่อ ลูกค้าอยากได้เสาหล่อครับที่เป็นเสาเสริมแบบปูนขึ้นมาที่เป็นผนังเบาครับ
ครับ
ก็จัดการทำเสาหล่อให้ลูกค้าครับ
ตามมาตามคำไปครับ
นะครับนี่เราทำการหาศูนย์ครับขึ้นไปก่อนจากเหลี่ยมเสาเส้นหนึ่งครับ
ครับ นี่ครับเหลี่ยมเสา
เพื่อเรายิงแผ่นนะเราจะได้ดิ่งได้เสานะครับเสร็จแล้วเราจะทำตัวนี้ครับ
นี่ครับ
หักครับหักครับนี่ปึ๊บเราประกบนี้ขึ้นไปครับเราขึ้นไปยิงติดครับปุ๊บเดี๋ยวแผ่นยิปซัมยิงประกบมันจะกลายเป็นเสาหล่อไปครับ
ครับ โอเคครับโอเคครับครับ ครับดูแล้วเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วครับกำลังแล้วครับ ช่างมนครับติดต่องานได้ครับ
ไม่รับครับ
คนเดียวพอครับ
หนเดียวเลิกครับ
นี่ครับ ต้องรอเสาไว้ทุกมุมเลยครับ ลูกค้าก็จะอย่างแบบนี้ครับ
เราหยุดไปดู
นี่ครับมันมีสี่มุม
หยุดแล้วไปดูอันที่เสร็จแล้วครับ
นี่ครับเสร็จแล้ว นี่ครับ
เดี๋ยวดูตัวยิงแผ่นแล้วครับเดี๋ยวไปดูตัวยิงแผ่นแล้วกันนะ
นี่ครับสี่เสา นั่นอะไรครับ
เพิ่มพลังครับ
นี่ครับห้อง ที่เราหล่อเสาขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยครับ สี่เสา แล้วก็ฉาบยิบซ้ำนี่ครับ นี่ครับ หล่อเสาขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย